สวัสดีทุกคนนะครับ HereHem Rare Item นะฮะ ไอเทมหายากหรือว่าของหายากชิ้นนี้นะ จะเป็นอะไรนั้นนะฮะ ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะฮะ โจ๊กเกอร์นะฮะ The Joker Suicide Squad งานจาก Bandai นะฮะ Tamashii Nations นะฮะตรงนี้ S นะ Nations ด้านบนนี้ก็เป็นโจ๊กเกอร์นะฮะ ไม่มี The นะ แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ อ่านไม่ออกนะฮะ แล้วก็ SH Figuarts นะฮะ Figuarts นะฮะหาเร็วว่าอาจจะอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ ด้านข้างก็เป็นรูป นะ Suicide Squad นะ แต่ไม่บอกว่าโจ๊กเกอร์นะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะ เป็นคำว่าโจ๊กเกอร์นะฮะ แล้วก็มีรูปไอคอนที่เป็น <laughs> นะประมาณนั้นนะ ข้างล่างก็เป็น SH Figuarts นะฮะโจ๊กเกอร์นะฮะภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ด้านหลังก็เป็นรูปโจ๊กเกอร์ act ที่1นะรูปโจ๊กเกอร์ act ที่2หน้านิ่ง แล้วก็รูปโจ๊กเกอร์ act ที่3ถือปืนสีชมพู love ๆเลยครับผม Unboxing แกะกล่องกันเลยครับผม เราเริ่มจากอะไรดี ต้องเปิดจากด้านบนใช่ไหมซีรีส์นี้นะฮะ น่าจะใช่นะ เอ๊ะ หรือว่าเปิดข้างๆ เปิดด้านบนไม่ได้ต้องเปิดข้างๆโอเค ข้างๆเลยแล้วกันนะ ตัดไปฟาบมา แล้วก็เปิดได้เลยนะ ตัดทีเดียวก็เปิดได้เลยนะฮะ ว้าวยัง <laughs> อ้าวพอออกมาแล้วนะครับผมก็จะมีตัวนี้นะ อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อนเป็นไฮไลท์เรามาดูbackground สีเงิน เทาเงินนะฮะ แล้วก็มีคู่มือมาให้ด้วย จะตื่นเต้นทำไมเนี่ย นะก็เป็น interchangeable head นะฮะ ก็คือ laughing normal นะฮะ ก็คือเป็นหัวที่ให้มาสองหัวนะ เปลี่ยนได้นะ ก็เนี่ยเป็น ball joint นะหรือว่านะข้อต่อหัวนะฮะใส่เข้าไปนะ แล้วก็มีเปลี่ยนแขนได้นะครับ แขนก็มี A B C D E F นะ มี A B C D E F นะฮะ แล้วก็มีปืนนะฮะ โจ๊กเกอร์ถือปืนครับผมนะส่งเสริมความรุนแรงในเยาวชนนะ โอเคนะ ก็เป็นมือใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมา โล่งโจ้งเลยนะฮะ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ แต่มีตรงนี้บอกว่า for ages 15 and up นะฮะ เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ 15 ขึ้นไปนะ ว้าวเพราะว่า มันมีชิ้นส่วนเล็กน้อย แล้วก็มันอาจจะมีเนื้อหาที่นะ น่าตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะฮะ ก็เรื่องนี้ก็เรื่อง Suicide Squad นะฮะ แล้วก็ได้นะ เราก็จะได้หัวปกติมานะ ที่เป็น Laughing Head นะฮะ แล้วก็เป็น Neutral Head นะ Hey นะ Hey มีตัว D นะข้างท้ายนะ Head นะโอเคแล้วก็ปืนนะปืนก็จะมี ด้ามที่เป็นสีครีมนะอันนึงแล้วก็ด้ามที่เป็นสีชมพูอันนึงนะฮะนะแล้วก็มือนะสองคู่นะ โอเค เรามาเปิดฝากันครับผม เปิดฝาปุ๊บมือสะดุ้งออกมาเลยนะ ปืนสะดุ้งออกมา <laughs> จากแผงเลยนะฮะ เพราะว่ามัน ล็อกมาผ่านฝานี้นะ แล้วก็ accessory นะฮะ unboxing นะฮะจะเป็นปืนอันนี้นะ ก็นี่อันหนึ่งนะด้ามสีครีมนะฮะ แล้วก็หัวนะฮะ หัวที่เป็นหัวหน้านิ่งหน้านิ่งนะ หน้านิ่งเดี๋ยว HereHem ซูมรายละเอียดให้ดูนะฮะ หัวที่เป็นหน้านิ่งนะแล้วก็มือนะ มือก็เป็นมือกำแล้วก็มือที่มี tattoo นะมี tattoo รูปหัวเราะนะเป็นปากกำลังหัวเราะอยู่นะฮะหาได้อีกนะฮะ แล้วเราก็มาเอาตัว figure ออกจาก ช่องกันครับผมออกง่ายมากไม่ต้องแกะอะไรเลย นะฮะอย่างนี้จะเรียกว่าแกะกล่องได้ยังไงเนี่ยนะเพราะมันออกมาเลยนะฮะ ของร่วง เนี่ยนะประมาณนี้นะฮะออกมาเดิมๆนะมือก็กำลังทำท่า นะทำท่าเขินๆอายๆหรือเปล่านะฮะ ตามธรรมเนียมก็ผม อันนี้เป็นคลิปแกะกล่องนะ unboxing นะเราก็จะ ออกมาก็จะดูประมาณนี้นะฮะ360 องศา love ๆเลยครับผม ว้าว มือหมุนสุดฤทธิ์นะฮะมุกเก่าสุดฤทธิ์นะฮะ อ๋อ โอเคแล้วเดี๋ยวคลิปที่เป็นรีวิวรายละเอียดนะฮะพบกัน episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม love ๆเลยครับผม